เอามาดูปัญหาที่สืบเนื่องมาจากการจอดรถ
ค่ะ
แถวแถวหน้าบ้านแถวแถวใกล้บ้านกันนะครับทีนี้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือบ้านของคุณป้าคนหนึ่งที่จังหวัดลำปางครับท่านผู้ชมครับโลกโซเชียลที่จังหวัดลำปางได้แชร์คลิปของคุณป้าคนนี้
อืม ค่ะ
นี่ก็เอากระดาษที่มีข้อความว่าควายจอด
โอ้
เอาไปติดตามรถชาวบ้านที่จอดอยู่แถวใกล้ๆบ้านป้า
ค่ะ
อยู่ริมถนนเป็นริมถนนรอบเวียงซอยสองอยู่ใกล้กับโรงเรียนลำปางกัลยาณีในเขตเทศบาลนครลำปางคือที่จอดรถเนี่ยชาวบ้านบอกว่าไม่มีป้ายห้ามจอดนะ
ถ้าเกิดรถเขาเสียหายทำไงคุณป้า
ไม่ต้องมาพูดมากหรอกไอ้ควาย
รถ ที่ไปจอดก็ไม่ได้กีดขวางทางเข้าออกหน้าบ้านใครด้วย
ด่าใครควายครับคุณป้า คุณป้าด่าใครควายไม่สะใจไหมเนี่ย
อืม
เนี่ยแต่ป้าก็เนี่ยแล้วไปติดเต็มเลย
โอ้โฮ หลายแผ่นเลย
เออ
ตูมยังไงครับ ตูมยังไงครับตูมยังไงครับ
แกก็เข็นไปติดไปนะครับ
กูไปทำอะไรให้มึงอ่ะไอ้ควาย
โอ้โหเข็นรถออกมาเขียนป้ายโอ้โห
บ่ายวันนี้คุณป้า ออกมาโวยวายเสียงดังอีกฮะ
ปิ้นกระดาษไว้เป็นแถว
ค่ะ
มีคนไปถ่ายคลิป
เลย ใครควาย
ด่าทอด้วยถ้อยคำหยาบคายนะดังไปทั้งซอยชาวบ้านที่พักอาศัยอยู่แถวนั้นก็ออกมาดูกันเยอะแยะไปหมดมีชาวบ้านคนหนึ่งนำมือถือมาถ่ายคลิปเดินเข้าไปคุยกับป้าถามว่าเอ๊ะเอากระดาษมาติดไว้ที่รถของชาวบ้านเนี่ยทำไมอ่าหลังจากเอาไปติดไว้อีกรถที่จอดข้างบ้านป้าป้าก็ว่ากลับมาบอกว่าเป็นใครมาถ่ายรูปพูดในทำนองว่ารถคันนี้มาจอดนานเป็นชั่วโมงแล้ว
อืม
มาถ่ายทำไม
ป้ามาติดป้ายอย่างนี้
อ้าวแล้วก็คนเขาก็จอดชั่วคราวนะเขาไม่ได้มาจอดแช่นะ
ไม่ใช่ฮะ มาติดป้ายแบบนี้มันเป็นถนนสาธารณะนะครับ
ใช่สาธารณะแบ่งกันจอดไงเจ้าของมีสิทธิ์จอดหนึ่งคันนอกนี้ก็แบ่งกันคนนึงเขาจอดมาไปตรงนี้นี่จะมาจอดแช่เหมือนอย่างบ้านตัวเองมันไม่ถูกนี่
ก็คงจอดไม่นานนะครับ เพราะว่าเป็นรถประชาชนทั่วไปมีสิทธิ์จอดหรือเปล่าแบบนี้
มาจอดแช่เลยนี่นี่ชั่วโมงกว่าจะสองชั่วโมงแล้วโอ้โหคุณอย่ามาทำแบบนี้
ไม่รับป้าไปเขียนควายจอดงี้เขาเขาเดือดร้อน
ไม่รู้ว่าใครใครที่มันซวยมันก็ต้องซวยนะตูมเดียวเละนั่นแหละเอออย่าคุณอย่ามาทำหาเรื่องเลย
เป็นถนนหลวงไม่ใช่เหรอครับคุณป้า
จะบอกให้
โอ้
ป้าบอกว่าจอดแช่ไม่ได้ชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วจอดแช่ได้ยังไง
คนต้องเวียนมาจอด
ถนนสาธารณะแต่เจ้าของบ้านต้องมีสิทธิ์จอดหนึ่งคันอะไรประมาณอย่างนี้นะแต่ป้ายเนี่ยไม่ได้เขียนนะอ่าถ้าเราสังเกตเนี่ยพิมพ์
<chuckles> พิมพ์ คือตั้งใจไปพิมพ์
แล้ว แล้วต้องปริ้นออกมาด้วย
พรินต์ออกมาเออ
ซึ่งต้องไปถามป้าว่าป้าทำเองไหม
ค่ะ
อ่าป้าอาจจะใช้คอมพิวเตอร์แล้วปริ้นออกมาเป็นก็ได้
ถ้าเกิดรถเขาเสียหายทำไงคุณป้า
ทำตัวฟรอนต์ใหญ่ๆขนาดนี้แล้วมีกระดาษแล้วไปปริ้นออกมาเนี่ย
ควาย
ควายจอดอย่างเงี้ยใช่ไหม
ด่าใครควายครับคุณป้า
เออ
อันนี้ไม่รู้ใครทำไงแต่ว่า
ควายไม่ได้ใจไหมเนี่ย
ค่ะ
ป้าเนี่ยเป็นคนไปติดนะครับทีนี้คนถ่ายคลิปพอได้ฟังคุณป้าพูดว่าอย่างนั้น
ตูมยังไง
ก็เลยถามป้า
ป้าจะพอใจไหมเนี่ย
ถามว่ายังไงรู้ไหม
อืม
ถามว่าอ้าวถ้าป้าอ้างแบบนี้เนี่ยแล้วไอ้รถกระบะอีกคันนึงเนี่ยมันของลูกชายป้า
มึงไม่ต้องมาเนี่ย
ทำไมจอดได้ทั้งวันทั้งคืน
ถุยน้ำลายใส่อีก โอ้โห
อืม
ไอ้หน้าควาย
ถ้ามีคนนำ ป้ายแบบที่ป้าไปติดรถชาวบ้านเลยมาติดรถลูกชายป้าบ้างป้าจะทำยังไง
พอใจไหมเนี่ย
ป้าไม่ตอบฮะ ด่ากลับมา
อืม
ถ่มน้ำลายใส่ด้วย
ดังแน่คุณป้าดังแน่
อืม
มึงไม่ต้องมาเนี่ยทุย
อ้าวรถคุณป้าจอดเป็นวันเป็นคืนเงี้ย ถ้าเกิดเข้ามาเขียนป้ายว่าควายจอดป้าจะพอใจไหมเนี่ย
โอ้โหของ
ดังแน่คุณป้าดังแน่
มึงไม่ต้องมาเนี่ยทุย
อ้าวถุยน้ำลายใส่อีกโอ้โห
เออไอ้หน้าควาย
หน้าควายใครควายครับ
เออมึงจะซวยบัดซบเดี๋ยวตุ้มเดียวแน่คาถนน
ตูมยังไงครับตูมยังไงครับตูมยังไงครับ
เออ
อ่าคือ
อ๋อ <chuckles>
คือมองอีกมุมหนึ่งผมก็สงสารแกนะ
อืม
คือไม่รู้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับกับตัวแกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะลูกหลานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงนะ
ค่ะ
อ่าแต่ผมก็ตั้งข้อสังเกตแค่เรื่องแผ่นว่าควายจอดแค่นั้นแหละว่าป้าทำเองได้หรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
อา
ก็ถามชาวบ้านแถวนั้นนะครับชาวบ้านบอกว่าปัญหาเรื่องนี้ กับกรณีของป้าเนี่ยมันมีมานานแล้ว ชาวบ้านก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากเอือมระอากับพฤติกรรมของคุณป้าเคยร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วก็ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ เจ้าหน้าที่ก็ไม่ใช่ว่าเขาเพิกเฉย
ค่ะ
เขาก็เคยมาแล้ว มาหาป้าเนี่ยแหละแต่ป้าก็ไม่ออกมาจากบ้าน
อืม ค่ะ
พอรู้ว่าเจ้าหน้าที่มาก็ไม่ออกมาพบอ่าแล้วก็ หาว่าถูกชาวบ้านเนี่ยกลั่นแกล้ง
อืม
ก็เลยเรื่องมันเลยยังคาราคาซังอยู่ตรงนี้อยู่
เจ้าหน้าที่ก็เลยไม่รู้จะไปเอาผิดคุณป้าอะไรยังไงบ้าง
อืม
อืม
คือเอาผิดไปก็ ก็สงสารแกหรือเปล่า แต่ว่าแกทำแบบนี้มันไม่ถูกหรอกเพียงแต่ว่าลูกหลานไปไหนหมด
เออ ค่ะ นะคะ
ช่วยมาดูคุณป้าให้หน่อยครับ
อืม